เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ นี่นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ไก่ป่าที่ตั้งได้ครับ ที่จะตีเล็กนะครับ ได้เฉลยตัวแรกแล้วครับ นี่นะครับ ตัวนี้ผมตั้งชื่อให้ว่าเจ้าขุนพลนะครับ ขุนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เอาขึ้นกองที่เรียบร้อยแล้วครับ ป่าแล้วนะครับเป็นไก่หนุ่มอยู่ครับ เดี๋ยวไปรอนั่นก็ไก่หนุ่มกันครับ เจ้าตีเล็กนะครับ หากใครยังไม่ได้ดูก็กลับ ย้อนไปดูคลิปที่ผมลงเมื่อที่แล้วนะครับ สวยนะครับ นี่นะครับเจ้าตีเล็กนะครับ ได้เฉลยตัวแรกกันครับ เจ้านำโชคครับ ตอนนี้ลูกเจ้านำโชคออกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ผมเมียส่งนะครับ เขาไก่ไปแล้วครับ ดีด ได้อยู่ประมาณ 7-8 ตัวนะครับ สำหรับลูกเจ้านำโชคนะครับ เดี๋ยวที่ผมจะจัดชุดผสมใหม่ครับ เจ้านำโชคนะครับ อีกทีนี้จะใส่ไก่แม่2ตัวนะครับ ได้ลูกแล้วนะครับ เจ้าตีเล็ก ไม่ใช่ครับ ขอทานโทษครับ เจ้านำโชคครับ ต้องรอได้อายุอีกหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่าหงอนตรงด้านหลังนี่มันจะกดกระหม่อมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มกดหน่อยแล้วครับ สวยนะครับตรงนี้ ยังไงก็เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตาม ผู้ รับชมนะครับขอบคุณครับ